ตอบแบบตรงๆ เตวรากร พูดชัดแฟนบอลล้นสนามส่งผลต่อฟอร์มการเล่นหรือไม่ กลายเป็นกระแสฟีเวอร์สำหรับการแข่งขันฟุตบอลนักเรียนเจ็ดสีแชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบห้า รอบชิงชนะเลิศระหว่างโรงเรียนหมอนทองวิทยากับโรงเรียนอบจ.ชัยนาทที่สนามศุภชลาศัยเมื่อวันเสาร์ที่ แปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยในเกมดังกล่าวได้รับเสียงตอบรับที่เหนือความคาดหมายเมื่อมีแฟนบอลเกินกว่า สามหมื่น คนเดินทางเข้าไปชมเกมในสนามและทำให้เกินความจุของตัวสนามส่งผลให้ต้องลงไปชมกันแบบติดขอบสนาม ซึ่งแน่นอนมันส่งผลต่อการเล่นในสนามของผู้เล่นทั้งสองทีมที่อย่างเห็นได้ชัดภายหลังจบเกม เต วรากรช่างเขียนดีดาวเตะตัวเก่งของโรงเรียนหมอนทองวิทยาได้ออกมาตอบคำถามนักข่าวเกี่ยวกับเรื่องที่มีแฟนบอลมาดูแบบติดขอบสนามพร้อมชี้เป็นอุปสรรคเหมือนกัน มันรู้สึกกดดันในการเล่นในการเลี้ยงเรื่องเสียงเชียร์ไม่มีผล แต่การที่พื้นที่มันแคบลง มันทำให้เตะมุมยาก และในการทุ่มก็ยากครับคิดว่าถ้าไม่มีแฟนบอลติดขอบสนามแบบนี้ก็อาจจะเล่นได้ดีกว่านี้ ส่วนปีหน้าถ้ามีโอกาสผ่านเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ ก็อยากแก้มืออยากจะเอาแชมป์ขอบคุณแฟนบอลที่เชียร์พวกผมปีหน้าพวกผมจะกลับมาใหม่จะไปฝึกซ้อมพัฒนาให้ดีกว่าเดิมครับ แข้งวัย สิบเจ็ด ปีเปิดใจ สำหรับผลการแข่งขันในเกมนัดชิงชนะเลิศโรงเรียนอบจ.ชัยนาทเป็นฝ่ายพลิกสถานการณ์จากตกเป็นฝ่ายตามหลังกลับมาแซงเอาชนะโรงเรียนหมอนทองวิทยา สองถึงหนึ่ง ผงาดคว้าแชมป์สมัยแรกมาครองได้สำเร็จ